ชิ หอกสวรรค์อวสานราตรี แรงทำลายน่าจะอ่อนลงหลังทะลวงผ่านวิชาของเรามาแต่ก็ยังรุนแรงอยู่ดี แต่ว่า หอกสวรรค์ของเรากำลังค่อยๆโอบล้อมมันอยู่เช่นกัน หัวใจหลักของวิชาหอกสวรรค์อวสานราตรีคือการโอบล้อมศัตรูไว้ด้วยทะเลหอกขนาดมหึมา แล้วโหมโจมตีมันด้วยคลื่นเพลงหอก นี่เป็นวิชาหลักของสำนักมือหอก แกจะทำยังไงต่อล่ะ ไอเด็กเวน หอกมันกำลังค่อยๆล้อมเราไว้พร้อมกับทำลายกระสุนวายุของเราถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ เราโดนเพลงหอกกระหน่ำใส่จนตายแน่ ใช้กระสุนวายุไปก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมา ไม่มีทางเลือก ไม่นึกเลยว่าจะต้องลงทุนกับไอ้เด็กนี่ถึงขนาดนี้ ลองรับนี่ดูหน่อยเป็นไง กระแสทมิฬสยบดวงดาว นี่เป็นท่าดิ้นรนสุดท้ายของมัน ก็มาสิ ข้าจะรับมันซึ่งซึ่งหน้านี่แหละ เทพมังกรไหลเชี่ยว สายไปแล้ว ตายซะเถอะ เกือบไป ประสบการณ์จากตอนที่สู้กับฝ่ามือหยกโลหิตช่วยไว้ได้มากเลยจริงๆ แต่ ที่เราชนะได้ก็เพราะวิชาเทพมังกรไหลเชี่ยวของเราแข็งแกร่งกว่าวิชาของมัน ถ้าช้าไปแม้แต่วิเดียว คนแพ้ก็คือเรา ยังไงก็เถอะ เราควรทำในสิ่งที่ต้องทำ นั่นเป็นสิทธิ์ของผู้ชนะ อะ ข้าแค่ตัดเส้นเอ็นแขนขาเจ้า ไม่ต้องห่วงว่าจะเลือดออกจนตาย ข้าสกัดจุดเจ้าไว้แล้ว ทีนี้ก็บอกข้ามา ทำไมเจ้าถึงคิดเล่นงานข้า ไอ้โง่ คิดว่าข้าจะบอกเจ้างั้นเหรอ ถ้าแกไม่ยอมพูดข้าก็แค่ต้องทำให้แกพูด ข้าน่าจะเย็นแถมยังมีเวลาทั้งวัน วิชาบทกระดูกทลายกล้ามเนื้อ จึก ข้าสกัดคอเจ้าไว้จะได้เปล่งเสียงออกมาไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกข้าละ ข้ายอมบอกแล้ว ได้โปรด ทนได้นานกว่าที่คิด ในที่สุดก็จะได้รู้สักที ข้าเป็นคนของสวรรค์ อะโดนฆ่าตายทันที โดยที่เราไม่รู้ตัว เป็นงั้นไปสินะ เชอะ อย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยให้มันรอดไปได้แล้วเอาข้อมูลไปบอกเจ้าสำนักน้อย ถ้าเราปล่อยมันไว้แล้วข้อมูลรั่วไหลไปถึงหูเจ้าสำนักน้อย แผนการของเราจะยุ่งยากขึ้นมาก จะให้ข้าทำยังไงดีครับ จะอะไรอีกล่ะ ไปบอกให้ส่งคนมาใหม่ฮวาชอนมงมันอาจจะโง่ไปบ้างแต่เราก็ได้ผลประโยชน์จากการร่วมมือกับพวกมันไม่น้อย งั้นข้าจะส่งข้อความไปครับ อย่า มันอันตรายเกินไปพวกเราจะส่งคนไปแทน ท่านอยากส่งคนออกไปแทนหรอครับ ในกลุ่มมารนอกบันทึก มีคนที่เชื่อถือได้อยู่ไหม ยังมีพวกที่ไม่ยอมเชื่อว่าท่านคือเจ้านอกบันทึกกลับมาจุติอยู่ พวกเขาอาจจะกลายเป็นศัตรูได้ถ้าท่านไปสั่งพวกเขาตอนนี้ ถ้าหนึ่งในกลุ่มมารนอกบันทึกอย่างยองว่าแบบนั้นก็มีแต่ต้องเชื่อแล้วนะ เข้าใจแล้ว งั้นข้าจะส่งคนของข้าไป ส่วนเจ้าก็ไปโน้มน้าวกลุ่มมารนอกบันทึกต่อ นอกบันทึกจงเจริญ ลูกศรจำนวนมากมายมหาศาล กับลูกศรเงาที่ถูกยิงออกมาเป็นช่วงๆ การฝึกยากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ที่น่ารำคาญที่สุดก็คือ ลูกศรที่ขนาดเล็กกว่าครึ่งแต่เร็วและรุนแรงกว่าอันอื่นๆ ลูกศรสั้น ยังมีเจ้านี่อีก มีดที่จะพุ่งเข้ามาเวลาที่เราลดการป้องกันลง ฟู่ อึ หลบไม่พ้นแน่ ฮึบ ยอดเยี่ยม ไปเปลี่ยนเสื้อได้พวกเราจะเริ่มด่านที่2กันต่อ ด่านแรกช่วยสร้างสัมผัส ในด่านที่2เจ้าไม่เพียงแค่ต้องสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของศัตรูให้ได้เท่านั้น แต่เจ้ายังต้องฝึกอ่านกล้ามเนื้อและคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูด้วย แบบนี้ เวลาเผชิญหน้ากลับจอมยุทธในระดับเดียวกันถ้าเจ้ามีประสาทสัมผัสสูงและอ่านการเคลื่อนไหวได้ดีกว่า เจ้าก็จะได้เปรียบ อย่าได้เอาแต่ใส่แรงเหวี่ยงหอกอย่างเดียว เจ้าจะต้องมองตามเงาศัตรูให้ทันแล้วโจมตีเข้าจุดตายในทันที พื้นฐานของวิชายุทธที่ใช้อาวุธทุกชนิดคือการมองหาและเล่นงานจุดอ่อนของศัตรู ถ้าเจ้ามีทักษะเหนือกว่าอีกฝ่ายการเอาชนะจอมยุทธที่อยู่ในระดับสูงกว่าเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องเกินเอื้อม การหายใจเป็นสิ่งสำคัญ แต่เจ้าก็ต้องอ่านการหายใจของศัตรูและหลอกล่อให้เสียสมาธิด้วย สุดยอดถึงมันจะเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่ก่อนแล้ว แต่พอเขามาสอนถูกจังหวะ ไม่เพียงแค่มันช่วยให้เราเข้าใจได้ลึกขึ้นแต่ยังทำให้ร่างกายของเราเรียนรู้ได้ง่ายกว่าเดิมด้วย กล้ามเนื้อทุกๆมัดของเรากำลังเรียนรู้ เหมือนพยายามทำความเข้าใจกับความหมายของทุกๆการเคลื่อนไหว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสอนสิ่งที่มีแต่จอมยุทธระดับเขาเท่านั้นที่จะรู้ได้สิ่งที่เขาสอนให้อยู่ในระดับเหนือกว่าเราในชาติก่อนหรืออาจารย์คนก่อนของเรามาก คำสอนของเจ้าสำนัก ถูกฝังเข้าไปในกระดูกทุกชิ้นกับกล้ามเนื้อทุกมัดของเรา เรารู้สึกได้ว่าเราแข็งแกร่งขึ้นมาก เรายังแข็งแกร่งกว่านี้ได้อีก ตราบใดที่เรามีเจ้าสำนักคอยช่วยสอน เรารู้สึกได้ว่าเราสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อีกเรื่อยๆ